อ่ะนะครับ มาต่อในน่าจะเป็นคลิปที่สามในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ หกสาม นะครับ ในส่วนของการบ้านนะครับ การบ้านนะครับก็ อยากให้ทุกคนกลับไปที่บ้านนะครับ และทำการออกแบบนะครับ ขวดนะครับ ผมอยากให้ออกแบบฉลากขวด น้ำผลไม้ สาม แบบนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คงเหมือนกับในส่วนของงานในห้องนะครับ มีฉลากแล้วก็มีงานส่วนของรีทัช หลังจากนั้นเนี่ยก็เอามาจัดวางรวมให้มันมีความสวยงามเพื่อเป็น Presentation นี่คืองานที่หนึ่งสำหรับการบ้าน แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำการบ้านชุดนี้ ผมมีงานอีกตัวหนึ่งให้ทุกๆคนทำ คนที่ไม่อยากทำการบ้าน Packaging ตัวนี้ ผมมีงานเกี่ยวกับสังคมให้ทำนะครับ นี่เป็นตัวอย่างขวดต่างๆ ผมมีให้นะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดใครไม่อยากทำจะมีงานเกี่ยวกับสังคมนะครับ เป็นของ G-Use ให้มานะครับ ก็ให้ทุกคนออกแบบสื่อนะครับ ทำการรณรงค์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ในเรื่องของแฮชแท็กว่าไม่ติดไม่แพร่ไม่แชร์มั่ว สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำก็คือให้เอา Illustrator ให้เอา Photoshop พวกนี้มาผลิตสื่อ หรือทำเป็นพวกคลิปวิดีโอก็ได้ เป็นเล่นดนตรีก็ได้ และสุดท้ายให้มีติดแฮชแท็กว่าไม่ติดไม่แพร่ไม่ชัวร์ไม่มั่วอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยลองลองทำการบ้านสามารถเลือกได้นะครับ จะทำแพคเกจจิ้งขวดก็ได้ หรือจะทำงานจิตอาสาเพื่อสังคม ส่วนรายละเอียดที่มีเนี่ยไปดูต่อจากในส่วนที่ผมเพสไป จะมีรายละเอียดอยู่ด้านใต้ Copy มาติดใต้สื่อของคุณ หรือ Copy มาติดใต้ลิงก์ของคุณ หรือ Copy มาติดใต้วิดีโอต่างๆของคุณนะครับ ทำงานตัวไหนก็ได้ แต่ขอให้แจ้งผมก่อนนะครับ ว่าอาจารย์คะ หนูเช็คชื่อแล้ว หนูส่งงานแล้ว หนูขอทำเป็นในส่วนของ Packaging ขวด ในส่วนของฉลาก หรือหนูอยากทำงานเพื่อสังคม ช่วยบอกผมด้วย และหลังจากนั้นเมื่อเราผลิตแล้วในส่วนของสื่อของสังคมเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราจะทำการเผยแพร่และกระจาย เขาเรียกนะ challenge ตัวนี้ให้ออกไปทั่วๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเกิดการตระหนักในเรื่องของการดูแลสังคมมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้าใจใครไม่เข้าใจอะไรตรงไหนบอกผมนะครับ ผมยินดีจะให้คำปรึกษานะครับ เพื่อให้คุณทำงานได้ ตรงโจทย์มากขึ้นและมีความเที่ยงตรงมากขึ้น ในอาทิตย์หน้านะครับ เรามาดูกันนิดนึงก็คือ ให้ทุกคนเตรียมไม้บรรทัด เตรียมกล่องพวกนี้ขึ้นมา หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะมาทำในส่วนของการออกแบบกล่องนะครับแพคเกจจิ้งกล่องจนถึงเรื่องของการนำลวดลาย ยัดเข้าไปในรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงาม และเป็นสามารถนำไปสู่กระบวนการการทำ mock up ต้นแบบของตัวแพคเกจจิ้งดังนั้นนะครับ ให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ เรียนมันอาจจะยากหน่อย แต่ผมเชื่อว่าทุกคนผ่านไปได้แน่นอน นี่คืองานอาทิตย์หน้านะครับ และการบ้านนะครับ ก็นะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับทำงานต่อไปสู้ต่อไป งานหลังจากนี้ไปทุกอย่างจะเป็นเรื่องของคุณภาพตามความเป็นจริง อาจจะมีแก้ อาจจะมีปรับปรุง หรืออาจจะมีแก้ไข หรืออาจจะให้ในส่วนที่เป็นคะแนนน้อยลง เนื่องจากผมอยากให้ทุกคนพบเจอประสบการณ์จริงกับการนำไปใช้งานต่อไปในอนาคตนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ กับการเรียนในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา หกสาม เราไปเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้า เหลืออีกประมาณ สาม อาทิตย์ก็น่าจะหมดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ